สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจ isuzu KingYont แล้วก็สุบรรณ King ยนต์โปรแรงแต่งครบสำหรับคลิปนี้ผลิตภัณฑ์หรือรถที่ตลาดให้ความนิยมกันขณะนี้ตัวนี้เป็นรุ่น NLR หนึ่งร้อยสามสิบ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ มันจะมีเกียร์ธรรมดาและเกียร์ smoother หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเกียร์อัจฉริยะนะครับ ตัวนี้จะเป็น smoother ก็จะมีสติกเกอร์ smoother ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเกียร์ออโต้ครับเกียร์อัจฉริยะเดี๋ยวเรามาวนดูด้านข้างๆกันนะครับว่า รถคันนี้ติดตั้งตัวถังแบบไหนนะครับมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมแต่งมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เป็นลักษณะตู้ ประตูท้ายสองบานนะครับแต่พิเศษลงมานิดนึงก็คือจะแปลกกว่าตู้ทั่วๆไปก็จะเป็น มีฉายล่าง นะครับ ตัวนี้มีฝาเปิด นะครับสลับเติมน้ำมัน ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้ ด้านท้ายก็จะเป็นกล่อง สามารถเก็บของได้ ทำกล่อง เก็บของแล้วก็มีซีลยาง นะครับมีซีลยาง กันน้ำ อันนี้ก็เป็น ต่อมาเป็นแบบอเนกประสงค์ ใช้งานได้บนกลับมาด้านหลังนะครับเป็นตู้สองบานเนาะ แต่ลูกค้าเอ๊ะทำไมมันมีอะไรมาปิดด้านท้าย นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าลิฟต์ท้าย ลิฟต์ท้ายรถรุ่น NLR หนึ่งร้อยสามสิบ เราเนี่ย ที่ลูกค้านิยมใช้กันก็จะมีลิฟต์ท้ายที่รับน้ำหนักยกน้ำหนักได้หกร้อยกิโล แล้วก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับสำหรับตัวนี้ รับน้ำหนักการยกนะครับ หนึ่งพัน กิโล ก็คือหนึ่งตันความสูงของฝาท้ายลิฟต์ก็จะมีตั้งแต่เมตรยี่สิบเมตรหกสิบเมตรแปดสิบแต่ตัวนี้ เมตรหกสิบนะครับความยาวของลิฟต์ เวลานั้นเราเปิดนะครับรับสินค้าเดี๋ยวในในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องการใช้ลิฟต์วกมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตู้เรียบๆนะครับสังเกตดูว่าแผงตู้ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นปีเนียมแผ่นเดียวไม่มีรอยต่อ เหมาะกับการ ที่ลูกค้าอาจจะไปโปรโมทร้านตัวเองติดสติกเกอร์ รูปสินค้าของตัวเองมันจะ ให้ดูความสวยงาม ฝั่งนี้ก็จะมี กล่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง control control สำหรับตัว ติดตั้งลิฟต์ท้าย โอเคเดี๋ยวทีนี้มาดูว่า อันนี้ก็จะเป็น กล่องเก็บของเหมือนกัน เก็บอุปกรณ์ได้นะครับมีซีลยาง กัน น้ำ นะครับเป็นการใช้แบบอเนกประสงค์นะครับคุ้มค่ากับการใช้งาน นี่คือเป็นตัว รถ เอ็น แอล อาร์ นะครับตัวเกียร์ smoother เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันครับ โอเคเดี๋ยวมาดูทาง ห้องโดยสารนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ smoother สังเกตดูที่เกียร์เดี๋ยวขอเปิดไฟนิดหนึ่งสตาร์ทเครื่องนิดหนึ่ง ไฟนะครับจะเป็นไฟโคมไฟใหญ่ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ สว่างนะครับแอร์ นะครับปรับห้าทิศทางทีนี้ความสำคัญเนี่ย จุดเด่นของรุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์ นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเกียร์ smoother ก็จะมีสัญลักษณ์ R N D ในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะเดินหน้าก็แค่กดเลื่อนมาที่ตำแหน่ง D นะครับ รถก็จะเดินหน้าตำแหน่ง N ก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับเกียร์จอด R ถอย นะครับก็จะมีสัญญาณ สำหรับใครต้องการที่อยากจะ ใช้งานแบบ ออกการออกตัวที่ดีขึ้นเขาก็จะมีเกียร์ shift นะครับมาอยู่ตำแหน่งเกียร์ D เราก็ตบมาฝั่งขวาก็จะมีสัญลักษณ์บวก M แล้วก็ลบนะครับบวกก็คือเกียร์สูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ขึ้นไปนะครับเกียร์ลบก็คือเกียร์ต่ำจากสูงลงต่ำลบอย่างนี้ ก็การใช้งานก็อยู่ประมาณนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองลองโทรมาปรึกษานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ แปด แปด เก้า หรือโทรเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สอง แปด แปด หก ห้า ถึง แปด เจ็ด มาปรึกษาว่า การใช้งานของแต่ละเกียร์แต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับหรืออยากจะทดลองใช้ทดลองขับก็มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้เดี๋ยวเรา คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องลิฟท์ท้ายกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ